สุดปังดังปึกจ้าแม่น ใช่ มาพร้อมทรงผมใหม่เด้มื้อนี้พี่น้อง เด็กน้อยเป็นหนุ่มน้อยเลยเด้มื้อนี้เพราะว่าตัดผมสั้นเลย เป็นไง สวรรค์คนตาดียังบ่แล้วอีก เอาไฟมาผูกแขน คนเมืองหลายแท้น้อมื้อนี้แม่นอยากอายอุ้ยอยากอายแท้สวัสดีทั้ง611ท่านด้วยนะครับ ใกล้จะเตรียมเลี้ยงหลานแล้วไปน้องอะ ไปเบิ่งบ้านมาแล้วมื้อนี้พื้นที่กว้างขวางได้ประมาณจัก6คนก็บรรจุได้ในบ้านหลังนี้ หายไปจ้าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับน้องโบวี่ เบิ่งคนดื้อคนดื้อครับ เบิ่งคนดื้อรักคนดื้อครับขอบคุณมากครับคุณแม่ สุดปังขอบคุณมากครับ เออ อย่าไอเด้ออย่าไอเด้อมีพิรุธ ผู้ใดก็ซ่างห้ามไอเด้อมีพิรุธ บัตรเท่าไหร่ครับวันนี้เพิ่นเขียนเท่าไหร่120 120 บาท สวัสดีจ้าน้องอาร์ตน้องของแอนค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีลูกสาวคนสวยค่ะมีตัดผมปานเด็กน้อยมัธยมห้วย ธรรมดาติเนาะ